เทคนิคที่สี่นะครับก็คือการแจกฟร
แจกฟรีคีรับผมผมต้องบอกว่ามันจะต้องอาจจะใช้ต้องต้องใช้ต้นทุนเยอะกว่าเจ้าอื่นกว่าเทคนิคอื่น
นะครับ ครับ
แต่ผลลัพธ์ที่ตามกลับมา มันอาจจะดีกว่าการที่เราไปลดราคาด้วยซ้ำการแจกฟรีคุณไม่จำเป็นต้องแจกตัวสินค้าที่ที่คุณขายอ่ะมันแจกสินค้าใกล้เคียง หรือแจกตัวทดลองเพื่อไป
อืม
research ตลาดหรืออะไรเราสามารถทำได้หมด
สามารถทำได้หลากหลายมันอยู่ที่เราคิดกลยุทธ์บางทีเรามองว่าแจกฟรีเนี่ยคือทุกคนก็ทำกันแหละแต่ว่ามันเป็นเป็นการเล่นกับความรู้สึกของลูกค้าที่ง่ายและเร็วที่สุด
ใช่ ใช่ครับ ลูกค้าเข้าถึงแบรนด์ได้ไวที่สุดการแจกฟรี
นะครับ อืม ครับ
คือเขาได้ลองสินค้าไปเลย แล้วก็มีโอกาสเป็นลูกค้าเราผมว่าสูงมาก ถ้าเขาได้ของฟรีจากเราไปแล้ว
ใช่ อ่ะมาให้ดูนะครับการแจกฟรีตัวอย่างแบบที่หนึ่งนะครับพิเศษซื้อกางเกงวิ่งครบสองตัวรับฟรีกระเป๋าผ้ามูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรับกี่ตัวแจ้งแอดมินได้เลยจ้านะครับข้อความนี้นะครับก็คือข้อความที่บอกให้ลูกค้าซื้อให้ครบสองตัว
ใช่ครับ
เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้กระเป๋า
กระเป๋า
เราก็ต้องมีของแถมที่มันน่าใช้นะแล้วก็เข้ากับสินค้าของเราด้วยอันเนี้ยนะครับเขาเน้นอีกนิดนึงเห็นไหมกระเป๋ามูลค่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทกางเกงวิ่งสองตัวเราอาจจะขายห้าร้อยก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ของแถมมันตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะคืออันเนี้ยเราจะเพิ่มได้อีกนิดนึงคือบอกเลยว่าซื้อกางเกงสองตัวเนี่ยราคากี่บาทแล้วแถมของแถมกี่บาท
ใช่ครับ
เพื่ออะไรครับเพื่อให้ลูกค้าเปรียบเทียบเลย
คิดในหัวได้เลยว่าเฮ้ยเท่ากับปกติสองร้อยห้าสิบอันนี้เท่ากับฉันซื้อแค่ร้อยกว่าบาทนะ
อืม ใช่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าข้อความไหนนะครับที่บอกบอกถึงการแจกฟรีนะครับก็คือการรับกระเป๋าฟรีนะฮะแล้วก็อย่าลืม
ใช่
call to action เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับตรงนี้สำคัญ
<laughs> ย้ำทุกข้อเลยนะครับอันนี้ต้องเน้นต้องเน้นเลยนะครับ